ข่าวภาคเหนือไปกันที่จังหวัดแพร่ค่ะทางโรงเรียนคริสเตียนในจังหวัดแพร่จัดกิจกรรมส่งความสุขและความรักเนื่องในวันคริสต์มาสและปีใหม่แก่คณะข้าราชการในจังหวัดแพร่ ที่บริเวณหน้ามุขศาลากลางจังหวัดแพร่นายคุณากรคชหิรัญรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ให้การต้อนรับคณะครูและนักเรียนจากโรงเรียนเทพพิทักษ์วิทยาและโรงเรียนเจริญราษฎร์ที่ร่วมจัดโครงการวันสำคัญทางศาสนาคริสต์เพื่อแสดงออกถึงความรักและการแบ่งปันความสุขผ่านเสียงเพลงในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ 2568 กิจกรรมในครั้งนี้นะคะนักเรียนได้นำเสียงเพลงอันไพเราะและคำอวยพรอันอบอุ่นมามอบแก่ผู้บริหารคณะข้าราชการและเจ้าหน้าที่ในศาลากลางจังหวัดแพร่สร้างบรรยากาศแห่งความสุขและความอบอุ่นให้กับทุกคนในช่วงเทศกาลแห่งการเฉลิมฉลองค่ะ
โอกาสนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ได้กล่าวขอบคุณคณะครูและนักเรียนที่มอบความสุขผ่านเสียงเพลงและคำอวยพร พร้อมกับมอบของขวัญและขนมเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆที่มาร่วมกิจกรรม บรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความอบอุ่นจากทุกฝ่าย ที่ได้ร่วมสร้างช่วงเวลาอันน่าประทับใจในเทศกาลแห่งความสุขนี้ร่วมกัน ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่แสดงถึงความรัก ความสามัคคีและการแบ่งปันในช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลอง ส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างโรงเรียนชุมชน และหน่วยงานภาครัฐในจังหวัดแพร่